She said, green, green grass, blue, blue sky. You better throw a party on the day that I die. Green, green grass.
ราว2 ปีที่แล้วผู้ว่ากทมชัชชาติเคยแถลงนโยบายว่าจะให้กทมมีสวน 15 นาทีเพื่อคุณภาพชีวิตของคนกรุง ตอนนั้นมีคนมาถามปู่แป๊ะว่าเฮ้ย มีจับเวลาด้วยเหรอ ทำไมให้นั่งในสวนแค่ 15 นาทีวะ จะนั่งนานกว่านั้นได้ไหม ซึ่งก็เป็นคำถามที่ดีสร้างสรรค์สร้างอารมณ์เฮฮาได้ไม่น้อยครับ หากแต่ผู้ว่าชัชชาติมาตอบคำถามเองว่าสวน 15 นาที เป็นหนึ่งใน 214 โครงการที่จะทำกทมจะจัดสร้างสวนสาธารณะขนาดเล็กกระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่ของกรุงเทพเพื่อให้ทุกคนสามารถเดินมาถึงพื้นที่สีเขียวหรือสวนหย่อมเหล่านี้ได้ภายใน 15 นาที ย้ำ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน อยู่ในตึกแถวอยู่ในคอนโดอยู่ในชุมชนแออัดอยู่ในโรงเรียนชาวกทมจะสามารถเดินไปหาที่นั่งเล่นพักผ่อนได้ภายในเวลาประมาณ 15 นาที หยาบๆก็คือเป็นระยะทางประมาณ 800 เมตร ไม่ใช่ให้มานั่งแค่ 15 นาทีครับ ผู้ว่ากระดูกเหล็ก และทีมงานที่แข็งแกร่ง Work Smart และ Work Hard สามารถจัดสร้างสวน 15 นาทีไปแล้วกว่า 160 แห่ง บางแห่งก็เป็นพื้นที่รกสกปรกน่ากลัว พนักงานกทมก็ไปรื้อปรับปรุงให้กลายเป็นสวนหย่อมมาแล้วนับไม่ถ้วน ที่น่าประทับใจก็คือพี่น้องในแต่ละเขต แจ้งเจ้าหน้าที่ในเขตว่าพื้นที่เล็กๆตรงไหนที่ อาจจะเป็นของเอกชนอาจจะเป็นส่วนรวมที่ไม่เจริญหูเจริญตา ก็สามารถที่จะทำเป็นสวนหย่อมได้ถ้ามีการทำความตกลง แล้วพัฒนาให้เป็นสวนหย่อมแบบกระจุ๋มกระจิ๋ม หาต้นไม้มาปลูก พื้นที่กทมมีพื้นที่สีเขียวเพียง 2.6% ของพื้นที่ทั้งหมดซึ่งนับว่าต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานสำหรับพื้นที่เมือง และยังต่ำกว่าเมืองใหญ่อื่นๆของโลก ไอ้ครั้นจะไปทำพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ ก็จะไปหาที่ไหนเล่า กทม เผชิญกับมลพิษอย่างหนัก และจะหนักขึ้นไปอีกจากรถยนต์ทุกชนิดที่เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นประชากรก็ยังเข้ามาเรียนหนังสือมาทำธุรกิจมาอยู่อาศัยสวน 15 นาทีสีเขียวจะช่วยลดช่วยบรรเทาเรื่องมลพิษสำหรับคนกรุงเทพแบบค่อยเป็นค่อยไป ผู้ว่ากทมกล่าวเสมอว่าพื้นที่ว่างคือโอกาส เมืองของเรายังมีพื้นที่ว่างอีกหลายจุดที่รอการพัฒนา พื้นที่เหล่านี้เป็นโอกาสในการสร้างสวน 15 นาที
Go together Adam and Eve.
สวนสาธารณะขนาดย่อมสวนเล็กๆมีผลต่อสุขภาพจิตนะครับอยู่กันแต่ในห้องแถวที่เหมือนกล่องสี่เหลี่ยมเหมือนกล่องไม้ขีด อยู่กันทั้งวันทั้งคืนออกมารับแสงแดดบ้างออกมามองดอกไม้แบบสบายตา ยืดเส้นยืดสายบิดกายสยายกล้ามในสวนอารมณ์จะผ่อนคลายนะครับยิ่งผู้สูงอายุที่กำลังเพิ่มทวีคูณสวน15นาทีที่ใกล้ที่พักของท่านพร้อมจะรองรับ ผู้ว่ากทมยังวางแผนระยะยาวให้เชื่อมสวนต่างๆนี้เข้าด้วยกันพร้อมด้วยเส้นทางเดินที่มีร่มไม้สวนรกร้างบางแห่งที่ตรวจพบปัญหาใหญ่ก็คือสวนถูกสร้างขึ้นโดยไม่มีส่วนร่วมจากคนในชุมชน ถ้าใครพอจะมีพื้นที่ว่างต้องการบริจาคพื้นที่ให้ทำเป็นสวนสาธารณะขนาดเล็กก็สามารถลดภาษีได้นะครับบริจาคอย่างน้อย7ปีกทมจะดูแลการปรับปรุงพื้นที่ให้ที่เป็นพื้นที่เป้าหมายหลัก15พื้นที่ในกรุงเทพในขณะนี้ก็คืออโศกเพลินจิตราชประสงค์พญาไทมักกะสันสีลมหลักสี่นางเลิ้งสัมพันธวงศ์ทองหล่อเอกมัยพระโขนงบางกะปิตลิ่งชันหนองแขม และพระรามสี่ภารกิจของผู้ว่ากทมและทีมงานที่ต้องดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของชาวกทมไม่มีวันหยุด เรื่องของดินน้ำลมไฟขยะน้ำท่วมถนนพังฝาท่อระบายน้ำโดนขโมยเรื่องการรักษาพยาบาลเรื่องของโรงเรียนกทมแม้กระทั่งเรื่องคนไร้บ้าน ต้องทำงานแบบมีรู้จบ ขอฝากเป็นข้อมูลนะครับในสมัยผู้ว่าชัชชาติขอให้พี่น้องชาวกทมใช้แอปพลิเคชัน ที่ชื่อว่า Traffy Fondue เป็นตัวรับแจ้งปัญหานะครับใช้เพียงกดปุ่มนั้นปุ่มนี้บนโทรศัพท์มือถือก็จะสามารถแจ้งเหตุร้องทุกข์ได้24ชั่วโมงระบบที่ออกแบบไว้ง่ายนิดเดียว ไม่จำเป็นต้องมีเส้นมีสายไม่ต้องไปร้องที่เขตไม่จำเป็นจะต้องรู้จักผู้ใหญ่ในกทมวิธีใช้ Traffy Fondue ง่ายเหมือนสั่งซื้อส้มตำให้มาส่งที่บ้าน ตลอด2ปีมานี่ระบบ Traffy Fondue รับแจ้งเหตุกว่า 200,000 เรื่อง ซึ่งส่งผลให้เจ้าหน้าที่กทมออกไปแก้ปัญหาได้กว่าแสนเรื่อง ผู้ว่ากทมย้ำเสมอว่า Traffy Fondue คือความเสมอภาคของทุกคน
Green, green grass, blue, blue sky. You better throw a party on the day that I die. Green, green grass, blue, blue sky. You better throw a party on the day that I die. We go together, Adam and Eve. But the girl is so much more than just another apple thief. Yeah, she's a genius. Watching love.